Grace Apinpitcha
สวัสดีครับทุกคนพ่ออินครับ
สวัสดีค่ะแม่แอน
วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โรงเรียนของน้องเกดนะคะ เพราะว่าอะไรครับหม่าม้าขา
วันนี้เราจะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์
ไม่ใช่วันนี้เราใส่ชุดสีส้มมา
ยังไงฮะ สีส้มไทยออกกันไหมว่าจะทำอะไรกัน
วันนี้มางานกีฬาสีโรงเรียนน้องเกดค่ะ
งานกีฬาสีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเชียร์น้องเกดดูซิว่าแคลแข่งอะไรเนาะเอาละค่ะตอนนี้เข้ามาแล้ว โรงเรียนน้องเกดนะคะเป็นโรงเรียน New Sathorn International School นะคะ
ตอน
นี่ค่ะ Sport Day นี่ Sport Day ค่ะ
เนี่ยมาเป็นวันที่วันนี้เลย
เริ่ม 11 โมงนะฮะ นี่กี่โมงละ 11 โมงพอดีค่ะ basketball court ค่ะ อ่ะ ไป
เราเจอเจ้าตัวแล้วนะคะ Sport Day ใช่ไหม วันนี้ทำอะไรบ้าง
วิ่งอย่างเดียว ตอนแรกต้องทำเอ็กบาลานซ์ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปพัทยาต่อก็เลย
วิ่งแข่ง ก็เลย
อด
เปลี่ยนตัวเนาะ คุณครูสรุปเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนให้ใช่ไหมโอเคเหรอ
แต่ว่าเริ่มแข่งไม่
แข่งให้แพ้เร็วๆนะจะได้รีบกลับบ้าน <laughs> พูดเล่น พูดเล่น
หนูจะไม่ให้ได้ที่หนึ่ง
บ้าก็ต้องชนะดิ
ได้ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปแข่งกับคนอื่นต่อ
แล้วไงอะ
ก็คนอื่นเขาเก่งกันน่ะ
ก็
หนูต้องได้ที่สอง
ต้อง เต็มที่ต้องเต็มที่
ไม่ได้
<laughs> ต้องเต็มที่
ไม่ได้
ทำไมล่ะเขามีแต่แข่งให้ชนะเต็มที่ยายนี่บอกไม่เอา
บายบายหนูกลับห้องแล้ว
โอเคมานั่งรอตรงนี้เดี๋ยวมาเรียกนะบายตอนนี้นักกีฬาพร้อมแล้วนะคะ
หนูยังไม่พร้อมหนูยังจุกอยู่เลย
สายแล้ววะ ฮะ ไม่สาย ป่ะ วันนี้เราอยู่สีส้มนะคะวันนี้มาม่าใส่เสื้อสีส้มมาให้กำลังใจด้วย นี่ส้มเหมือนกันเลยเอ้ยเย่ ตรงนี้มืดนิดนึงเดี๋ยวเรา อะไรนะมีเต้นด้วยเหรอ
แต่ว่ามันไม่รู้ตอนไหนอะ
ไม่รู้ตอนไหนโอเค
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะไปรวมตัวแล้วนะคะ
อะไรนะ
จะไปรวมตัวตรงนู้นนะคะ
ตรงโน้น
ห้องไปถ้างั้นเดี๋ยวตอนวิ่งแล้วก็ค่อยถ่ายใหม่เลยกันค่ะ
พูดเสียงดังๆหน่อย
เดี๋ยวหนูจะวิ่งแล้วเดี๋ยวมาม่าจะถ่ายให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะเสียงดังเจียวจ้าวมากเลยเนี่ย
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงนี้กันค่ะ กติกาเป็นไงอ่ะ
กติกาก็วิ่งไปกลับวิ่งไปกลับวิ่งไปกลับ
วิ่งไปกลับไปกลับ ไปเรื่อยๆค่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน สรุปกติกาเขาให้วิ่งไงคะ
วิ่งไปแล้วก็กลับ
วิ่งจากจุดนี้นะไปอ้อมกรวยข้างหลังนะแล้วก็กลับมาที่เส้นชัยตรงนี้นะคะเกดว่าเกดจะทำได้ไหม ปีที่แล้วนี่ขายขี้หน้าเขานะ
ไหน
เดี๋ยวจอนเชียร์ดู ตอนนี้กำลังแข่งป.1 อยู่ ของเกตป.4 ใช่ไหม
น้องเกรซขา หนูมั่นใจไหมครับว่าหนูจะชนะ ไม่มั่นใจ
หนูอ่ะเอาจริงๆหนูไม่ได้อยากได้ที่หนึ่งนะเพราะถ้าที่หนึ่งอ่ะมันต้องไปแข่งกับคนอื่นๆที่เก่งกว่าแล้วแบบ
เอา
รับรองหนูขายขี้หน้ากว่าแน่
อะไรแข่งไม่หวังชนะเหรอเอาเพื่อสุขภาพอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> ตลกดี เดี๋ยวส่งมาม้าไปแข่งแทน
กลิ้งแทนกลิ้งไป
นะ แล้วนักกีฬาคนนี้แข่งอะไรครับ นะ
แข่งไปสอบมา
แข่งอะไร ฮะ
แข่งไปสอบมา
ไปสอบมาครับอ๋อแล้วทำไมหนีโรงเรียนออกมาครึ่งวันล่ะครับ ฮะ ยังไง
ขึ้นป.2 รีบ
เฮ้ยเด็กป.2 แล้
ผลสอบยังไม่ออกสอบตกหรือเปล่า
ว
ปิดเทอม
ถ้าสอบตกก็อดขึ้น
เอ้ย ทำไมต้องแก้มแดงด้วยฮะ
เขินสาวเยอะ
ก็หนู
อุ้ย
เปล่า
สาวเยอะที่เนี่ยฝรั่งด้วย
เอา
เปล่า หนูไปปีนตรงหนูไปปีน
ยังไง อ๋อ
ตรงโกมา
เฮ้ย
หนูปีน
สาวเกาหลีน่ารักไหม
ตอนนี้เกรด 3แล้วนะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ของเกรซเกรด4อีกรอบหนึ่งตื่นเต้นไหม ไหนจับมือหน่อยดิ โอ้ยมือเย็น
แข่งยังคะจะแข่งยัง ไหนหนูแข่งกับใครบ้าง ฮะยังไม่รู้เหรอ
แต่ละทีมเขาจะคัดมาเอง
เอาให้ชนะเลยนะ ไม่ต้องกลัวหรอก
มันยากนะ
สู้ตายสู้ตายสู้ไหม ไม่ค่อยสู้อ่ะเฮ้ย วิ่งเร็วๆนะ
พวกกางเกงหลุด
มีกลัวเก่งหลุด <laughs> ทำไมเราฮะ เอาไงอ่ะ
ว่ามันเหลืออยู่ตั้งเท่านี้
<laughs> เอ้ยแล้ววิ่งวิ่งแล้วหลุดทำไงอ่ะ ฮะ
มีเลกกิ้งอยู่
อ๋อมีเลกกิ้งอยู่ถอดเลยดีกว่า วิ่งด้วยเลกกิ้งไปเลย ฮะจะได้ไม่พะวงไงเอาละค่ะจะออกแล้วนะคะ อ๋อ
เจสซี่ให้ไปนะลูกนะฟังให้ไปเลยนะลูกนะ
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเอา <laughs> มีซ้อมมีซ้อม
เจสซี่เจสซี่
โอ้ยเร็ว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 โอ้ ได้ที่สามใช่ไหม ได้ที่สาม
ที่สาม
ที่สามพอใจยัง หรือว่าไม่พอใจขอแข่งใหม่ดิขอแข่งใหม่ได้ป่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วทำไมล่ะ
มันเหนื่อยนะป๊าไปแค่รอบเดียวเองอะ
มามาลูกได้ที่สามอย่าไปยอมไปลงไปสู้แทนลูกเร็ว
ห้องหนูอะไอ้พวกนั้นอะพวกผู้หญิงตรงนั้นนะมันมีแต่คนเก่งๆ
อ๋อมีแต่แบบ ไอ้นี่เหรอลูกสวัสดีค่ะ น้องอะไรคะอุ้ยเขินเนี่ยน้องหมี <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปวันนี้แข่งอะไรอีกคะ
ไม่มีแล้วไง
ไม่มีแล้วเหรออ๋อ
นี่แพ้แล้วใช่ไหม
แพ้แล้วตกรอบ
ไปกลับบ้าน
ตกรอบเปล่า ตกรอบ <laughs> ส่งกายไปกายไปแข่งเร็ว
รับรองถ้าไก่ได้แข่งนะไก่ได้ที่โหลนะ
ฮะ กายนี่ที่โหลเลยเหรอไม่เชื่อหรอกมาแข่งกัน
ไม่
ไม่เอา ไม่อะ ไม่น่ายุ่งขนาดเนี้ย เหรอ
ปลาวิ่งไล่หนูอ่ะ
วิ่งไล่ดูแล้วเกิดอะไรขึ้น ฮะแล้วเกิดอะไรขึ้น ฮะ เอาอะไรเนี่ยอุ้ยแล้วไปเข่าเป็นแผล ฮะ
เมื่อกี้เตะบอล
เตะบอลเหรอเตะบอลจนเข่าเป็นแผลเหรอบอลกัดเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ยังไงอ่ะบอกแล้วให้ถอดกางเกงเล่นจะได้ไม่กังวลเรื่องกางเกง
หนูไม่ได้กัง
เนี่ยถ้าถอดกางเกงนะป่านเนี่ยที่-1แล้วฮะ
ป๊าป๊าเข้าใจไหมว่ามันมีแต่คนเก่งๆมันไม่ได้เรื่องกางเกง
อ้าว จริงอ่ะ นี่อุตส่าห์นี่ป๊าป๊าตื่นมารอตั้งแต่ตี 4เพื่อจะรอเชียร์เลยเนี่ย
ตี 4หนูตื่นมาตี
ฮะ
5หนูยังไม่เห็นป๋าเลย
ก็ป๊าป๊าตื่นมาตี 4แล้วป๊าก็ฉี่แล้วป๊าก็ลงไปนอนใหม่ไง <laughs> นี่ทั้งหมดนี่ก็เป็นวัน Sport Day ของน้องเกรซนะฮะพ่ายแพ้ไปเรียบร้อยฮะ <laughs> อ่ะโอเคอ่ะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะกาย กายทำไมหน้าทำเอาตูดขึ้นมาอยู่บนหน้าตลอดเวลาเลย